ติศักดิ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เชิญเป็นยังไง
ครับเชิญครับ
จะสอบถามว่าเนี่ยรถคือใกล้งวดจะหมดแล้วแต่มันมีค่าล่าช้า เยอะไปอะเราสามารถจะไปขอส่วนลดหรืออะไรได้ไหมครับ อย่างเงี้ย
อีกกี่งวด
ค่าติดตามค่าอะไรก่อนหน้านี้ครับ
อีกกี่งวดครับจะหมดคุณกิติศักดิ์
3 งวดประมาณ3 งวด4 งวดนะครับจะหมดแล้ว
3 งวดเอาค่าติดตามเท่าไหร่ที่คุณว่า
แต่ครั้ง ประมาณ20,000ประมาณ20,000นะครับ
อืมอ่ะ
ค่าโทรตามค่าอะไรเงี้ยครับ
ทำไมมันเยอะจังจะคุยจะอะไรยังไงเดี๋ยวฟังทางผู้เชี่ยวชาญให้คำแนะนำเชิญนะ
ครับคุณกิตติศักดิ์ครับอันแรกเลยนะครับ
ครับ ครับครับ
ถ้าเกิดเขาบอกว่า 20,000 หรือ 30,000 อย่างที่คุณว่านะครับผมแนะนำให้คุณไปพบที่ไฟแนนซ์ก่อนนะครับแล้วก็คุยกันนะครับว่า
อ่า
30,000 มันมาจากไหนบ้างนะครับว่ามัน
เออ
ใช่ใช่ประมาณ 20,000
คิดจากอะไรนะครับ
อ่ะฟังนิดนึงฟังนิดนึง
ครับอาจารย์ 20,000
ครับคุณไปขอตัวเลขเขาครับว่า
ครับ
20,000 นี่คุณคิดยังไงนะครับเพราะอันที่1เนี่ยเท่าที่ทราบคือมีเรื่องเบี้ยปรับนะครับเบี้ยปรับคือ MR บวก 10นะครับของวันผิดนัดของค่างวดเช่นผมว่างวดนี้ค้างมา3เดือนงวดนี้ค้าง2เดือนเครื่องมันจะซ้ำแล้วก็มาให้คุณนะครับเพื่อจะ
ครับ ครับ
อืม
ยืนยันได้นะครับว่าแต่ละงวดเท่าไหร่นะครับส่วนค่าติดตามค่าบอกเลิกสัญญาการที่ไปยึดรถอะไรต่างๆเนี่ยถ้ามีนะครับโอเคไม่ใช่ครับหมายถึงว่าถ้ามี
ครับ ไม่มีครับ ไม่มี ไม่มี
คือคุณกิติศักดิ์เราอธิบายให้ฟังถ้าไม่มีก็คือไม่มี
ครับ
อ๋อครับ
คุณก็ฟังหลักการเอาไว้เออ
ครับ ครับ คือหลักการอย่างนี้ครับคุณครับไม่ได้หมายถึงว่าคุณมีค่าติดตามนะหมายถึงว่า
ครับ
เออ
ปกติแล้วเนี่ยครับค่าปรับนะครับมันก็เจอค่างวดแต่ละงวดที่ล่าช้านะ
ครับ
อ่า
ครับปกตินะครับคุณต้องชำระนะครับบางแห่งก็ไฟให้เวลา7วันนะครับบางแห่งก็ให้เวลา3วันแล้วแต่นะครับพอหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะมีค่าติดตามทวงถามบ้างอะไรบ้างนะครับมีหรือไม่มีตรงนี้นะครับเป็นหลักทั่วๆไปนะครับแล้วเกิดเข้ามาถึงบอกคุณว่า
ครับ ครับ
20,000 เนี่ยมีอะไรบ้างคุณกีฝากถามเขาว่า 20,000 บาทเนี่ยมีอะไรบ้าง
อืม
นะครับแล้วคุณก็ถามเขาว่ามันใช่หรือไม่ใช่นะครับแล้วก็เจรจาต่อรองเขาครับพวกนี้ปรับลดกันได้ทุกอย่างครับนะครับเขาคงไม่ใจไม้ไฟหลักการจะผ่อนมันจะหมดแล้ว 3
ครับ ครับ ครับ
อีก 3
งวดปรับคุณนะครับ
เพราะ ครับ
แต่ถ้าเกิดมันไม่ได้สุดท้ายปลายทางนะครับผมแนะนำว่าอาจจะต้องไปคุยกับสคบถ้าเกิดมันมากเกินไปก็นะ
เพราะรถจะ ครับ
ครับ
มากเกินกว่าเหตุที่คุณคิดว่า
ครับผมก็อยากกันนะครับ
นะครับแต่ก็ไปคุยกันก่อนครับไปคุยกันก่อน
ครับ
คือต้องไปเจอเขาและให้เขาแยกแยะตัวเลข
ครับ
ครับ
ก่อนว่ามันคือค่าอะไรบ้าง
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
เออ พอโดยส่วนมากก็ทุกคนก็จะตกใจ 20,000 15,000 5,000อะไรเงี้ยแต่ไม่ไปเจอไฟแนนซ์แล้วก็ไม่ได้เจอตัวเลขแยกเอาละมันได้ประเด็นแล้วคุณกิติศักดิ์นะไปทำตามที่บอก
คือ คือ ครับ เดี๋ยวอาจารย์เดี๋ยวผมถามอีกหน่อยคือ
เอออ้าว
ไอ้20กว่างวดหลังเนี่ย
อืม
ที่ผม มาเอาแทนเพื่อนเนาะยาวตลอดไม่มีค้างเพราะว่าผมจะไปจ่ายผมรู้จ่ายไม่13เนี่ยจะไม่เกิน7หน้า7หลัง ก็จ่ายตรงฮัลโหล
ครับ
ครับแต่คือว่าไอ้ค้างก่อนผมไม่แน่ใจว่าเขาล่าช้ายังไง
อันนั้นต้องไปดู
อ่าเ
ต้องไปสอบถามเหมือนที่อาจารย์
ครับต้องไปดูครับ
ดี๋ยว
บอกใช่ไหมครับ
กิติศักดิ์ไปผ่อนต่อเพื่อนใช่ไหมรถคันเนี้ย
ครับครับแต่คือมันล่าช้าตอนนั้นมา
อ้าวคุณต้องเอาเพื่อนไป
ครับ
ก็ไปเพื่อนไปดูด้วยนะครับบางทีนะครับ
คุยนะ ไม่ใช่คุณไปคนเดียวคือคุณเนี่ยเป็นคนคุณผ่อนต่อเขาคุณไม่ใช่คนที่เช่าซื้อในสัญญา
อ๋อ ครับครับ
ตัวคุณจึงจะไม่มีสิทธิ์ไปเจรจานะ
แต่ ครับ
ถูกต้องครับ
ครับ
ต้องเอาเพื่อน
แต่ผมไม่คือผมไปคุยกับแนนแล้วอะครับว่าผมส่งจนใบเสร็จทั้งหมดนะอยู่กับผมหมด
คืออย่างนี้ฮะไฟแนนซ์เขารับเงินเขารับตลอดแหละ
อ่า อ่าครับ
ครับ
เวลามีปัญหาอย่างเงี้ยถ้าคุณจะดุ่มๆไปให้ไฟแนนซ์เขาทำนู่นเขาทำนี่เขาจะถามเลยว่าคุณคือคนเช่าซื้อ
ครับ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
เขาไหม คุณต้องเอาเพื่อนคุณไป
ครับ
ถูกต้องครับ
เออ
ครับครับโอเคครับ
นะ ครับผม
มัน ตกลงกันได้ใช่ไหมครับ
มันคุยกันได้
ได้ครับคุณได้ครับ
อืมนะ
ครับ โอ
ครับ
ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากเลย
เคครับ
ครับขอบพระคุณ
ครับ
ครับครับผมครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
อ่ะฝากด้วยนะฮะการกรณีที่ท่านให้คนอื่นเขาเช่าซื้อแทนหรือท่านไปซื้อเช่าซื้อต่อเขาเวลามีปัญหาปุ๊บเนี่ยมันจะลำบากที่ตัวท่านนะฮะคือไฟแนนซ์จะบังคับเขาก็ไม่ได้
ถูกเลยประเด็นนี้ขอบพระคุณมากเลยครับที่พูดถึงประเด็นนี้เพราะหลายๆครั้งที่เจอนะครับปรากฏว่าคนที่เขาซื้อรถต่อนะครับ
ฮะ อ่า ฮะ
ก็ไม่ใช่คู่สัญญา
อ่า
แล้วก็เดินไปถึงไฟแนนซ์แล้วก็บอกว่าผมจะมาคุยเรื่องนี้ไฟแนนซ์เขาถามว่าคุณเป็นใคร
ฮะ เออ
เขาบอกซื้อรถต่อซื้อจริงหรือไม่จริงก็ไม่รู้นะครับบางทีไฟแนนซ์ก็เกรงว่าบางครั้งอาจจะมีอะไรที่เป็นข้อมูลส่วนตัวเขาก็ไม่อยากจะคุยกับคุณนะครับแล้วคนนี้ก็บอกว่าผมจะขอต่อรองผมนู่นผมนี่นะครับไฟแนนซ์ก็บอกถ้างั้นคุณก็ไปเอาผู้เช่าซื้อมาทีนี้ก็ทะเลาะกัน
เออ อืม ฮะ เออ แต่
นี่บอกก็ผมเป็นคนผ่อนเพราะว่าใครจะผ่อนก็แล้วแต่ไฟแนนซ์ไม่รู้ตรงนี้
อ่า เออฝากนะ
มีปัญหาค่อนข้างเยอะครับ